ไปแล้ว อ้าว กินเลย กินเลย
ได้แล้วก็ได้จ้า 10 บาทเลยจ้า ไปก่อนแล้วก่อนได้นะ
เป็นไงบ้าง แซ่บไหม อร่อยไหม อร่อยไหม ไหนไหนหันมาก่อน หันมาก่อน
อร่อยจริงๆ
เรียกไปนู่น เป็นรสชาติยังไงอะ เล่าให้ฟังดิ หันมา
สีม่วงไม่ใช่เหรอ
สีม่วงใช่ แล้วมันเป็นไงบ้างอะ
อร่อย
หวานไหม หอมไหม ลองชิมหน่อยได้ไหม
หมดแล้ว
โอ้ หมดแล้ว แม่อดกินเลยดิ ไหนหมดแล้วยังมีอยู่เลย
ไม่ นี่มัน
เมื่อกี้น้องคนนั้นเขากินหมดเลยอะ กระดกหมดเลยอะ น้องลองกินดิ โอ้โห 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 ไม่เหลือถึงเราเลย นางกินหมดเลยจ้า แซ่บ แซ่บกลางงานเลยจ้า